สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถถัง T 34 ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นรถถังที่ช่วยสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อครั้งรถถังเริ่มปรากฏตัวและผลิตอย่างเป็นล่ำเป็นสัน รถถังปรากฏตัวครั้งแรกในสมรภูมิยุทธการที่แม่น้ำซอมในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เนื่องจากการพัฒนารถถังมุ่งเป้าไปที่การข้ามสนามเพาะ รูปร่างจึงมีลักษณะแตกต่างจากรถถังสมัยใหม่อย่างมาก หลังจากนั้นมีความพยายามอยู่หลายครั้ง เมื่อผู้คนได้ให้ความสนใจกับคุณค่าทางยุทธวิธีของรถถังที่ปรากฏตัวขึ้น ณ เวลานั้นเนื่องจากไม่ทราบว่ารูปแบบใดมีประสิทธิภาพมากที่สุด จึงมีการสร้างรถถังประเภทต่างๆ เช่น รถหุ้มเกราะสายพานที่หน้าตาคล้ายรถถัง รถถังเร็วที่เน้นความเร็ว รถถังหลายป้อมที่เพิ่มพลังการยิงสูงสุด ดังนั้นเทคโนโลยีและยุทธวิธีของรถถังเริ่มค่อยๆพัฒนาขึ้น วิวัฒนาการทางเทคโนโลยีและยุทธวิธีแบบนี้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจนถึงสงครามโลกครั้งที่สอง และจนถึงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ประเทศชั้นนำในการพัฒนารถถังคือประเทศฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นประเทศที่พัฒนารถถังคันแรก เอฟ ที สิบเจ็ด ที่ผลิตโดยฝรั่งเศสเป็นรถถังคันแรกที่ป้อมปืนหมุนได้ และมีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อการพัฒนารถถังในหลายๆประเทศ ที่ สิบแปด รถถังเบาแบบแรกที่ออกแบบโดยโซเวียตได้รับการพัฒนาขึ้นในปี หนึ่งเก้าสองสี่ โดยอิงจาก เอฟ ที สิบเจ็ด ในเวลานั้นสหภาพโซเวียตซึ่งขาดเทคโนโลยีในการพัฒนารถถังกระตือรือร้นในการนำเทคโนโลยีจากต่างประเทศเพื่อเพิ่มความสามารถในการพัฒนาของตนเอง ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ โซเวียตให้ความสนใจกับรถถัง Vickers Mark E ที่พัฒนาโดยอังกฤษ และรถถัง เอ็ม หนึ่งเก้าสามหนึ่ง คริสตี้ ที่พัฒนาโดยอเมริกา รถถัง Vickers Mark E ได้ถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ผลิตมากที่สุดในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ โดยถูกส่งออกไปยังหลายๆประเทศ และในขณะนั้นก็ยังเปิดตัวในราชอาณาจักรสยาม สหภาพโซเวียตได้พัฒนารถถัง T ยี่สิบหก ด้วยการริเริ่มจากรถถัง Vickers Mark E และรถถังตระกูล BT หรือที่ภาษารัสเซียเรียกว่าแบแต นั้นถูกสร้างขึ้นมาจากแนวคิดของรถถังคริสตี้ ซึ่งต่อมามีอิทธิพลอย่างมากต่อการพัฒนา T สามสิบสี่ รถถังคริสตี้ได้รับการพัฒนาโดยวอลเตอร์ คริสตี้ นักประดิษฐ์ชาวอเมริกัน และเขาออกแบบรถถังโดยใช้แนวคิดที่ว่าจะเจาะกองกำลังหลักของศัตรูด้วยรถถังที่วิ่งเร็ว ด้วยเหตุนี้จึงพัฒนาระบบกันสะเทือนแบบเฮลิคอยล์ใหม่ โดยแต่ละล้อจะมีชุดสปริงโหลดของตัวเอง รถถังคริสตี้ได้รับการออกแบบเพื่อให้สามารถติดและถอดตีนตะขาบได้ ดังนั้นมันจึงได้รับการออกแบบให้สามารถขับเคลื่อนบนถนนด้วยล้อ และใช้ตีนตะขาบบนภูมิประเทศที่ขรุขระ และเป็นรถถังที่มีเกราะลาดเอียง ความเร็วของรถถังคริสตี้นั้นแตกต่างกันไปตามแต่ละแหล่งข้อมูล ดังนั้นจึงไม่ทราบแน่ชัด แต่โดยทั่วไปแล้วคิดว่าจะมีความเร็วประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือมากกว่า คาเพียเลสกี้ ผู้ซึ่งเป็นใต้บังคับบัญชาของคูตาเชฟสกี้ ผู้นำกองทัพโซเวียต ผู้คิดค้นทฤษฎีปฏิบัติการทางลึก เมื่อได้เห็นรถถังคริสตี้ในสหรัฐอเมริกาและรู้แนวคิดของรถถังคริสตี้ เขารู้ทันทีว่านี่เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับแนวคิดทางทฤษฎีปฏิบัติการทางลึกมาก ทฤษฎีปฏิบัติการทางลึกคือ รูปขบวนผสมเหล่าโจมตีลึกหลังแนวรบข้าศึกเพื่อทำลายแนวหลังและยึดฐานหลักของข้าศึก หรือก็คือการบุกเจาะทะลวงแนวหน้าโดยใช้กองกำลังบุกพร้อมกับรถถังที่วิ่งเร็ว และใช้กองกำลังรบเพื่อเจาะลึกเข้าไปในพื้นที่ของศัตรูเพื่อยึดฐานหลัก เช่น ศูนย์บัญชาการ ศูนย์สื่อสาร ศูนย์เสบียง ตูคาเชฟสกี้ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับรถถังคริสตี้และกระตือรือร้นที่จะผลักดันให้มีการแนะนำรถถังคริสตี้อย่างจริงจัง เพื่อหลีกเลี่ยงการห้ามส่งออกชิ้นส่วนและอุปกรณ์ทางทหารของสหรัฐ โดยการลงนามในสัญญากับวอเตอร์คริสตี้ รถถังคริสตี้สองคันถูกนำเข้ามาภายใต้ชื่อเครื่องจักรกลทางการเกษตร เพื่อนำมาพัฒนารถถังใหม่ชื่อ บี ที ในภายหลังระบบการสะเทือนของคริสตี้ถูกนำมาใช้ในรถถัง T 34 รถถัง บี ที นำอุปกรณ์และการออกแบบระบบการสะเทือนของคริสตี้มาใช้ และใช้เครื่องยนต์ที่สร้างโดยเลียนแบบเครื่องยนต์ Liberty ที่ใช้ในรถถังคริสตี้ และได้มีการปรับปรุงมากมายหลายส่วน รถถังโซเวียตที่พัฒนาขึ้นในลักษณะนี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อการพัฒนารถถังใหม่ๆ เมื่อเข้าสู่สงครามกลางเมืองสเปนในปี หนึ่งเก้าสามหก ยุทธการฮั่งฮินกอกับญี่ปุ่นในมองโกเลียในปี หนึ่งเก้าสามเก้า และสงครามฤดูหนาวกับฟินแลนด์ ในการรบจริงรถถังเบาของโซเวียตได้รับความเสียหายอย่างมากเนื่องจากการป้องกันต่ำ จากประสบการณ์เหล่านี้กองทัพโซเวียตได้เพิ่มความจำเป็นในการพัฒนารถถังใหม่ที่มีการป้องกันและอำนาจการยิงที่ดียิ่งขึ้น และนำเสนอเงื่อนไขต่อไปนี้เกี่ยวกับการปฏิบัติการสำหรับรถถังใหม่ต่อสำนักสรรพาวุธกองทัพบก ข้อที่หนึ่ง การป้องกันจากด้านหน้า ด้านหน้าที่ทนทานต่อปืนต่อต้านรถถังขนาด สี่สิบห้า มม ข้อที่สอง ควรเคลื่อนตัวได้อย่างราบรื่นในพื้นที่หิมะและโคลน ข้อที่สาม ความเร็วสูงสุด ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัย สามร้อย กิโลเมตร และข้อที่สี่ ควรติดตั้งปืนที่ทรงพลัง เจ็ดสิบหก มม เพื่อตอบสนองข้อกำหนดเหล่านี้ สหภาพโซเวียตเริ่มออกแบบรถถังใหม่โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซล วี สอง ขนาด ห้าร้อย แรงม้า ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อทดแทนเครื่องยนต์เบนซิน ที่เสี่ยงต่อการถูกโจมตีจากระเบิดขวดที่ง่ายต่อการลุกไหม้ แต่ก็มาพบกับปัญหาใหม่นั่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซล ห้าร้อย แรงม้าที่พัฒนาขึ้นใหม่ต้องจำกัดน้ำหนักไว้ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตัน เพื่อให้เป็นไปตามความคล่องตัวและระยะที่กองทัพโซเวียตต้องการ เลยมีการคิดว่าจะเพิ่มการป้องกันในขณะเดียวกันก็ลดน้ำหนักของรถถังตามเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนไปได้อย่างไร จากโจทย์ดังกล่าวก็มีการปรับเกราะหุ้มแบบเอียงขึ้น หากใช้เกราะที่ลาดเอียงคุณจะเห็นประสิทธิภาพของเกราะป้องกันได้มากขึ้นโดยไม่ต้องเพิ่มน้ำหนัก ในกรณีของเกราะหนา หนึ่งร้อย มิลลิเมตร การเอียง สามสิบ องศามีผลเท่ากับการเพิ่มความหนาของเกราะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และถ้าเอียง หกสิบ องศาจะมีผลเท่ากับเกราะที่หนา สองร้อย มิลลิเมตร เกราะเอียงถูกนำมาใช้ประโยชน์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและในขณะเดียวกันเพื่อเพื่อตอบสนองเงื่อนไขที่ต้องการคือไม่เพิ่มน้ำหนัก อย่างไรก็ตามการใช้เกราะที่ลาดเอียงไม่จำเป็นจะต้องได้ข้อได้เปรียบเพียงอย่างเดียว เพราะการใช้เกราะที่ลาดเอียงยังทำให้ลดพื้นที่ภายในตัวรถถัง ดังนั้นจึงมีข้อเสียเช่น พื้นที่และความสะดวกของลูกเรือลดลง และความสามารถในการบรรทุกอุปกรณ์ต่างๆก็ลดลงด้วย และหากดูจากรูปทรงของ T 34 แล้ว ส่วนท้ายของรถถังจะมีรูปทรงที่ยืดยาวขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับ Panzer สี่ เหตุผลก็คือขนาดของเครื่องยนต์ดีเซลของ T 34 ที่นำมาใช้นั้นใหญ่กว่าเครื่องยนต์เบนซิน ดังนั้นเครื่องยนต์จึงถูกวางไว้ด้านหลัง โดยการวางเครื่องยนต์ไว้ด้านหลังทำให้สามารถป้องกันไม่ให้ความสูงของตัวรถเพิ่มขึ้น เนื่องจากเครื่องยนต์ แม้ว่าพื้นที่ด้านหลังจะเพิ่มขึ้น แต่ก็เป็นวิธีการลดน้ำหนักโดยรวม เนื่องจากพื้นที่โดยรวมของเกราะสามารถลดลงได้เนื่องจากความสูงของตัวรถนั้นต่ำลง รถถัง T 34 ที่พัฒนาขึ้นในลักษณะนี้แสดงให้เห็นถึงความคล่องแคล่วค่อนข้างดีในพื้นที่หิมะและโคลน ด้วยการใช้ตีนตะขาบที่กว้าง ด้วยการใช้เกราะเอียง หกสิบ องศา และติดตั้งปืนหลัก เจ็ดสิบหกจุดสอง มม จึงเป็นรถถังที่ปรับสมดุลขององค์ประกอบหลัก สาม ประการของรถถังนั่นก็คือการป้องกัน การโจมตี และความคล่องตัว จากนั้นในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เมื่อเยอรมันบุกโซเวียตและเกิดสงครามขึ้น ในเวลานั้นเยอรมนีคิดว่าสหภาพโซเวียตมีเพียงรถถังเบาเท่านั้น เช่น รถถัง T ยี่สิบหก และรถถัง BT แต่พวกเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นรถถังขนาด ยี่สิบแปด ตัน T 34 และขนาด สี่สิบห้า ตัน เค วี หนึ่ง ที่ปรากฏขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงเริ่มต้นของสงครามรถถังโซเวียตไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนัก เหตุผลก็คือประการแรกเนื่องจาก สอง ปีก่อนเกิดสงครามมีการกวาดล้างครั้งใหญ่ผู้บัญชาการทหารจำนวนมากที่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้และปฏิบัติการลดน้อยลง จึงทำให้ไม่สามารถตอบโต้ทางทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประการที่สอง หน่วยรถถังเยอรมันไม่เพียงแต่ใช้งานรถถังเท่านั้น แต่ยังมีหน่วยสนับสนุนที่ทำงานด้วยพร้อมกัน เช่น วิศวกรและหน่วยสนับสนุน หน่วยลาดตระเวน หน่วยทหารราบที่ใช้เครื่องยนต์ หน่วยต่อต้านรถถังแบบใช้เครื่องยนต์ และหน่วยปืนใหญ่แบบใช้เครื่องยนต์เป็นหน่วยสนับสนุน แต่หน่วยรถถังโซเวียตขาดหน่วยสนับสนุนดังกล่าว ดังนั้นรถถังส่วนใหญ่หายไปเนื่องจากขาดเชื้อเพลิงและพังทลายลงจากชิ้นส่วน ประการที่สาม รถถังเยอรมันทั้งหมดติดตั้งวิทยุสื่อสารและสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่รถถังโซเวียตไม่มีวิทยุสื่อสาร ดังนั้นจึงไม่สามารถติดต่อเชื่อมโยงที่มีประสิทธิภาพระหว่างรถถังได้ ประการที่สี่ ทหารเยอรมันได้รับการฝึกฝนมาเป็นเวลานาน แต่กองทัพโซเวียตมีอัตราการไม่รู้หนังสือสูง และระดับทักษะต่างกันมาก เนื่องจากระยะการฝึกของรถถังไม่เพียงพอ และในขณะที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า T 34 มีบทบาทสำคัญในสงครามเยอรมันโซเวียต แต่ก็มีข้อบกพร่องร้ายแรงหลายประการ อย่างกรณีของรถถัง T 34 มีปัญหาที่เกิดจากโครงสร้างที่ไม่มีประสิทธิภาพ รถถังเยอรมันเริ่มต้นด้วยรถถังประเภทที่มีพลประจำรถสามคน ถูกแบ่งออกเป็นห้าหน้าที่ด้วยกันก็คือ ผู้บัญชาการรถถัง พลปืน พลบรรจุกระสุน คนขับ พลยิงปืนกลและวิทยุสื่อสาร ด้วยเหตุผลนี้ในกรณีของ T 34 ในฐานะผู้บังคับบัญชาการรถถังต้องทำหน้าที่สองบทบาท เช่น ผู้บังคับบัญชาการรถถังที่มองภาพโดยรวม ในขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่เป็นพลปืน จึงทำให้ไม่สามารถโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพในการรบบนรถถัง และมักจะถูกโจมตีก่อน เพราะผู้บังคับบัญชาการล้มเหลวในการมองภาพโดยรวม นอกจากนี้คุณภาพเลนส์และความทนทานของเลนส์ที่ติดตั้งบน T 34 นั้นไม่ดี การบิดเบือนของเลนส์และการส่งผ่านแสงที่ไม่ดีพอทำให้การมองเห็นได้ยากในที่มืดและในสภาพอากาศที่เลวร้าย ดังนั้นทำให้การเล็งมีโอกาสที่จะล้มเหลวสูง อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีข้อบกพร่องเหล่านี้เกิดขึ้น แต่เมื่อรถถังโซเวียตได้รับประสบการณ์มากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปการผลิตจำนวนมากขึ้นเริ่มต้นขึ้น ก็เริ่มสร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับเยอรมนีได้ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ขณะที่ Panzer สี่ ของเยอรมันมุ่งหน้าไปยังมอสโกก็ได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงจากการดักโจมตีโดยกองทัพรถถังที่สี่ของโซเวียตที่มาพร้อมกับ T 34 ในทางตอนใต้ของมอสโก ในการรบครั้งนี้รถถังเยอรมัน Panzer สี่ ไม่สามารถเผชิญหน้ากับ T 34 ได้ แต่ T 34 กลับทำลายรถถัง Panzer สี่ ได้อย่างง่ายดายภายใน หนึ่งพัน เมตร ในการตอบโต้กูเดเลียนซึ่งกล่าวว่าเป็นบิดาของหน่วยหุ้มเกราะเยอรมันได้ส่ง T 34 ที่ยึดมาได้ไปยังแผ่นดินใหญ่ของเยอรมัน และขอให้ตั้งคณะกรรมการวิจัยพิเศษเพื่อศึกษา T 34 นอกจากนี้เขายังต้องการพัฒนารถถังใหม่ด้วย สาม เทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ใช้กับ T 34 นั่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซล เกราะที่ลาดเอียง และตีนตะขาบที่กว้าง Panzer ห้า จึงเกิดขึ้นจากความต้องการนี้ เมื่อรถถัง Panther และ Tiger ของเยอรมันเข้าสู่สงครามในปี หนึ่งเก้าสี่สาม สหภาพโซเวียตยังได้อัปเกรดรถถัง T 34 ซึ่งติดตั้งปืนหลัก แปดสิบห้า มอมอ เพิ่มขนาดป้อมปืน และยังปรับให้เป็นแบบมีพลประจำรถ ห้า คนในการเข้าสู่สนามรบ อย่างไรก็ตามรูปแบบ T 34 แปดสิบห้า ไม่เหมาะกับรถถัง Panther หรือ Tiger ของเยอรมัน ไม่เหมือนกับการเริ่มต้นของสงคราม สหภาพโซเวียตตอบโต้ด้วยการพัฒนากลวิธีใหม่ๆ เพื่อชนะความแตกต่างของอำนาจนี้ สำหรับการโจมตีในพื้นที่ขนาดเล็ก วิธีการโจมตีรถถังคือการเข้าที่ด้านหน้าและด้านหลังของรถถังเยอรมันก่อน เพื่อป้องกันรถถังที่อยู่ตรงกลางหลบหนี และส่วนของกรณีของการต่อสู้ในพื้นที่ขนาดใหญ่ จะเป็นกลยุทธ์ที่เดินหน้าต่อไปในระยะทางที่กำหนด และกดดันด้วยพลังของปริมาณรถถังที่มากขึ้น ด้วยการเอาชนะช่องว่างด้านกำลัง ด้วยประสิทธิภาพการผลิตที่มหาศาล รถถัง T 34 ครองสนามรบในช่วงครึ่งหลังของสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้ได้รับฉายาว่าเป็นรถถังที่นำสหภาพโซเวียตสู่ชัยชนะ เมื่อเปรียบเทียบจำนวนรถถังทีเกอร์และรถถัง T 34 แปดสิบห้า ที่ผลิตได้ มีการผลิตรถถังทีเกอร์จำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คัน และมีการผลิตรถถัง T 34 แปดสิบห้า ของโซเวียตจำนวน สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบ คัน หากคำนวณอัตราส่วนการผลิตจะอยู่ประมาณ หนึ่งต่อ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด อย่างไรก็ตามหลังสงครามเมื่อฝ่ายพันธมิตรเปรียบเทียบอัตราส่วนการแลกเปลี่ยนของรถถังทีเกอร์และรถถังฝ่ายพันธมิตร อัตราส่วนแลกเปลี่ยนจะอยู่ที่ หนึ่งต่อสิบ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเปรียบเทียบง่ายๆ รถถังโซเวียตถูกผลิตขึ้นมากกว่ารถถังที่เยอรมนีทำลายไป ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปความสมดุลของการทำสงครามรถถังในสงครามจะถูกเปลี่ยนไปยังสหภาพโซเวียตเพราะจำนวนรถถังที่มากกว่า ในตอนท้ายของสงครามหากดูที่กำลังการผลิตรถถังของสหภาพโซเวียตสามารถผลิตได้ประมาณ หกสิบ คันต่อวัน ข้อดีอีกประการหนึ่งของรุ่น T 34 ของโซเวียตพร้อมกับประสิทธิภาพการผลิตจำนวนมหาศาลดังที่กล่าวก็คือได้มีการปรับปรุงข้อเสียอย่างต่อเนื่องจากรุ่นเริ่มต้น รุ่นอัปเกรดได้รับการปรับปรุงเป็นรถถังที่ประหยัดต้นทุน โดยทำให้มีการออกแบบที่ง่ายขึ้นในทิศทางที่รับประกันประสิทธิภาพสูงสุดและมีการซ่อมบำรุงที่น้อยลง หลังจากนั้นรถถัง T 34 ถูกส่งมอบให้กับประเทศประมาณ ห้าสิบ ประเทศ รวมทั้งยุโรปตะวันออก และประเทศสนับสนุนโซเวียต และผลิตในสาธารณรัฐเช็กจนกระทั่งปี หนึ่งเก้าห้าแปด และถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ วันนี้เรามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของ T 34 ซึ่งกล่าวว่าได้ช่วยสหภาพโซเวียตเอาไว้หากชมแล้วชอบ รบกวนฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันให้เยอะๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีค่ะ